จิ้มจิ้ม น้ำจิ้มก็จะเป็นพริกเกลือ พริกเกลือไอ้พริกขี้หนู กระเทียม เกลือแฮ่ ใส่นิดเดียวพอ นี่นะครับพริกเกลือไหนสักกระเบือหาสักกระเบือก่อนเจอแล้ว โขลกเลย หยาบๆ แต่ก็ต้องให้แหลกให้แหลกทุกเม็ดนั่นแหละ ไม่ใช่ให้แหลกให้แตก แตกทุกเม็ด อ่ะโอเค แบบนี้ แต่แล้วจะใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาล ชอบมากเปรี้ยวมากหวานมากก็ตามชอบเลย มะนาว ขออนุญาตใช้ตัวช่วยนะครับง่ายดีโอ้โหน้ำเพียบเลยนะครับ ตามด้วยน้ำปลา ว้า โอเค คนให้น้ำตาลละลาย นี่นะครับพริกเกลือ พริกเกลือนี่จิ้มอะไรก็ได้ จิ้ม หมูต้มไก่ต้มไก่ทอดจิ้มผักจิ้มอะไรได้หมดนะครับ น้ำจิ้มได้แล้วนะครับ กุ้งของเราก็ได้แล้วเรียบร้อย วันนี้ก็จะมีเนยนะครับเนยจะเป็นเนยจืดเนยเค็มก็ตามชอบเลยเราก็จะอบในกระทะนี่นะครับในกระทะนี่แหละอ่ะกระทะที่ใช้ไฟแรงเลย ใส่ลงไปเนยอ่ะนี่ เราก็จะให้เนยละลายนะครับ พอเนยละลายเสร็จแล้วก็ใส่กุ้งไป ตามด้วยเกลือนะครับเกลือโรย โรย แล้วก็มีเพื่อนเกลือเพื่อนเกลือก็จะเป็นน้ำตาลนะครับน้ำตาลโรย โอเค ไปแรง ปิดฝาอบเลย แบบนี้ ถามว่าเกลือเนี่ยใส่ไปทำไม เกลือเนี่ยใส่ไปเพื่อให้เขาไหม้ พอไหม้เนี่ยก็จะมีความหอมเกลือเนี่ยเขาไหม้เขาจะมีความหอมนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดมา เขย่าต่อ โอเค อบต่อ นี่นะครับกุ้งอบเนยโรยเกลือ เปลือกไหม้เนี่ยไม่เป็นไรเพราะว่าเนื้อไม่ได้ไหม้ไม่ได้เปลือก แม่กลิ่นหอมเหมือนป๊อปคอร์นเลยนะ มีทั้งเนยมีทั้งน้ำตาลนะกลิ่นหอมหอมมากกลิ่นหอมมาก ตอนนี้เขาก็ สุกแบบทั่วถึงนะครับไม่ต้องสุกมาก เอาแบบสุกแบบพอตึงๆโอเค น้ำจิ้ม กุ้งอบเนยโรยเกลือพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ มาพอพูดแบบจริงจังก็ต้องแบบช้าๆนิดหน่อยนะครับ ไม่งั้นจะเป็นกุ้งอบเนยโรยเกลือกุ้งอบเนยโรยเกลือกุ้งอบเนยโรยเกลืออะไรก็ไม่รู้ กุ้งอบเนยโรยเกลือขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ จิมนี่ก็ เตรียมถุงไว้พร้อมเลยนะครับเอาไว้ใส่เปลือก ชิมก่อนชิมก่อน ตรงหัวมีมันนะครับเดี๋ยวนี้ก็เลยซัดมันไปก่อนแรงหนึ่งดอก
เค็ม
เอาเค็ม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 โอ้เกลือใส่เยอะ ไม่เอาดิเราเอาแต่เนื้อ เรียบร้อยนะครับ มีดูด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  จิ้มจิ้ม ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ตอนอบนี่ก็กินเหมือนป๊อปคอร์นนะครับว่ามีกลิ่นเนยมีน้ำตาลแล้วก็มีเกลือแหม่ หอมอร่อยเลย ไปครับไปครับโอ้ย ต่อเนื่องเลยครับต่อเนื่องเลยครับ ทีนี้บอกต่อเนื่อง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 ไม่หยุดไม่หยุด เกลือก็ใส่เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้กินเปลือกนะครับก็เกาะที่เปลือก อยู่ที่จะดูดเองแหละดูดไปไหนก็เอาเลยเนี่ยทีนี้ก็ดูดเอาดูดเอาเค็มไหมครับ
เค็ม
เอาเค็ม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  อะไรครับโอ้ยมีทีมงานด้วยทีมงานทีมงานนะทีมงาน โอ้โห วันนี้มาแบบไม่มีข้าวเลยนะครับก็ไม่มีข้าว ไม่มีข้าว